โรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย ตั้งอยู่เลขที่ 97 หมู่ 5 ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย โดยมีนายวรวัฒน์กิติวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษก มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 33 คน มีนักเรียนทั้งหมด 360 คน โรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัลศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2560 และได้มีการดำเนินงานพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับแนวคิดในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาโรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษกนะครับ ก็ได้แนวคิดมาจากพระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นอกจากนี้ยังมีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนคือ 1. ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีความมั่นคงมีคุณธรรม 3. มีอาชีพมีงานทำและ 4. เป็นพลเมืองดีของสังคมนะครับ ก็นำมาซึ่งกระบวนการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ซึ่งโรงเรียนเราได้ผ่านการเป็นศูนย์การเรียนรู้มาตั้งแต่ปี 2560 นะครับ เราก็จะมีการสืบสานรักษาและต่อยอดนะครับ เพื่อสานต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สู่ความยั่งยืน ในส่วนของกระบวนการดำเนินงานนะครับ ก็มุ่งเน้นการพัฒนาทั้งด้านบุคลากร ด้านสภาพแวดล้อม และความสัมพันธ์กับชุมชนหรือหน่วยงานภายนอกนะครับ ซึ่งในด้านของบุคลากรนั้นก็มีการให้ความรู้กับกรรมการสถานศึกษา ครูแกนนำ ครูทั้งโรงเรียน นักเรียนแกนนำ และก็นักเรียนทั้งโรงเรียน ให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลึกซึ้งนะครับ นำไปสู่การปฏิบัติได้ทั้งการบริหารจัดการการเรียนการสอน และก็การดำเนินชีวิตประจำวัน ในส่วนของด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมนั้น เราก็มีการปรับปรุง มีการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้และฐานการเรียนรู้หลายฐาน ซึ่งเป็นการบูรณาการทั้งศาสตร์ชาวบ้าน ภูมิปัญญา ศาสตร์พระราชา และก็ศาสตร์สากลลงไปในฐานการเรียนรู้ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการสอดแทรกหลักของศาสตร์พระราชาอยู่หลายแขนงนะครับ เช่นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ในเรื่องของ อารยเกษตรนะครับ โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง รวมไปถึงเรื่องของสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ซึ่งโครงการเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่มีความสำคัญ ทั้งต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และต่อการพัฒนาคุณภาพของสังคมโดยรวมนะครับ ผลในการดำเนินงานการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของโรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษก ก็แสดงผล ออกมาชัดเจนในเรื่องของคุณภาพของครู คุณภาพของผู้เรียน มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การบริหารจัดการสู่การเรียนการสอน และก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้เป้าหมายของการเป็นศูนย์การเรียนรู้ก็คือการ เผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาต่างๆ สู่ชุมชน สู่หน่วยงานภายนอกนะครับ ก็มีโรงเรียนมีสถานศึกษาหลายแห่งทั้งในชุมชน แล้วก็นอกจังหวัดนะครับ มาศึกษาดูงานเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของโรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษกเป็นประจำนะครับ เป้าหมายสุดท้ายของโครงการนี้ก็คือการที่ ผู้เรียนเป็นคนดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปสู่การพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ
การดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาของโรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษกประกอบด้วย 8 ฐานการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 เทิดไท้พระบรมชนกาธิเบศร เป็นการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ หลักการทรงงาน โครงการในพระราชดำริ ศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในสถาบัน มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ฐานการเรียนรู้ที่ 2 อริยเกษตรยั่งยืนสมัย เป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ในการประยุกต์ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ปั้นโคก ขุดหนอง ทำนา เป็นการสร้างต้นแบบเศรษฐกิจใหม่ ในพื้นที่ขนาดเล็ก สามารถดำเนินการได้ทุกเงื่อนไขของพื้นที่ ซึ่งจะมุ่งเน้นและการปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวความคิด ฝึกวินัย ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหาจริง ในท้องถิ่นสู่การเรียนรู้ของสถานศึกษา ให้เกิดผลในหลายมิติ ทั้งด้านการพึ่งพาตนเอง การพัฒนาจิตใจ พัฒนาร่างกาย เป็นพื้นฐานต่อยอดสู่การประกอบอาชีพ และเป็นที่พึ่งของชุมชนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานรักษา และต่อยอดแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ทางโรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษกของเรา จึงได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนลงพื้นที่สำรวจชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 2 ประการค่ะ ประการที่ 1 เพื่อเรียนรู้ปัญหาชุมชน ซึ่งสภาพปัญหาในชุมชนของเขตพื้นที่อำเภอดอยหลวง มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ทางโรงเรียนของเราจึงได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดล ให้กับนักเรียนในโรงเรียนค่ะ และประการที่ 2 เพื่อเรียนรู้อัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน โดยบูรณาการองค์ความรู้ของชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ากับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อสร้างอารยชน ให้มีอารยธรรม ด้วยอารยเกษตร เป็นการสืบสาน รักษา และต่อยอดให้เกิดความเจริญสืบต่อไปค่ะ
ฐานการเรียนรู้ที่ 3 ธรรมส่องทางสว่างกลางใจ เป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนสามารถเรียนรู้จากองค์ความรู้ในฐาน และสามารถอธิบายความเป็นมาและถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ผู้อื่นได้ นักเรียนเกิดความตระหนักในคุณค่า และความสำคัญของการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมตามแนวทางสายกลาง และหลักธรรมสำหรับการเป็นคนดี ฐานการเรียนรู้ที่ 3 ธรรมส่องทางสว่างกลางใจ เป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนสามารถเรียนรู้จากองค์ความรู้ในฐาน และสามารถอธิบายความเป็นมาและถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ผู้อื่นได้ นักเรียนเกิดความตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมตามแนวทางสายกลาง และหลักธรรมสำหรับการเป็นคนดี ฐานการเรียนรู้ที่ 4 เศษแผ่นไม้เพิ่มมูลค่าหน้ายนต์ เป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่น และทักษะในการทำงานของช่างอุตสาหกรรม โดยนำความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการทำงานและมีความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีความรับผิดชอบต่อการทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำงาน ผู้เรียนจะได้ศึกษาและเรียนรู้วิธีการดัดแปลงเศษไม้เก่า จัดทำป้ายเพื่อการตกแต่งอาคารสถานที่ ผู้เรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของการใช้ทรัพยากรป่าไม้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีทักษะการจัดทำงานป้ายจากไม้เก่า เป็นพื้นฐานต่อยอดสู่การประกอบอาชีพฐานการเรียนรู้ที่ 5 น้ำดื่มดอยหลวงสะอาดปลอดภัย การผลิตน้ำดื่มสะอาดเพื่อสุขภาพ ที่ได้มาตรฐานผ่านการกรองด้วยระบบ Reverse Osmosis และฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลต ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อสนับสนุนระบบน้ำสะอาดให้กับโรงเรียน นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการผลิตน้ำดื่มที่ได้มาตรฐาน เห็นคุณค่าและความสำคัญของการใช้น้ำเพื่อบริโภคที่ดีต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน มีทักษะพื้นฐานในการผลิตน้ำดื่ม การบรรจุภัณฑ์ การจำหน่ายเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ฐานการเรียนรู้ที่ 6 ประหยัดอดออมไว้ไม่ขัดสน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของการออม ไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างลักษณะพอเพียงให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการดำเนินกิจกรรมธนาคาร และสามารถอธิบายและถ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่ผู้อื่นได้ ฐานการเรียนรู้ที่ 7 ปัญหาขยะแก้ไขได้ด้วยทุกคน เป็นการศึกษาองค์ความรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะ กระบวนการคัดแยกขยะ และการบริหารจัดการขยะในโรงเรียน การกำจัดขยะอย่างถูกวิธี เห็นคุณค่าและความสำคัญของการแยกขยะ เพื่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติตนในการแยกขยะและทิ้งขยะลงในถังขยะอย่างถูกต้อง ฐานการเรียนรู้ที่ 8 สร้างมวลชน จิตอาสา พัฒนาชาติ เป็นกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาท หน้าที่ของจิตอาสาพระราชทาน และหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดีในสังคมที่ดี การเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนตนและเพื่อส่วนรวม ตระหนักและเห็นคุณค่าเมื่อได้เข้าร่วมกิจกรรมอาสาในโครงการต่างๆ
การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนดอยหลวงรัชมังคลาภิเษกของเรานะครับ ครูผู้สอนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจนะครับและตระหนักในคุณค่าในความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับเชื่อมโยงกับบริบทของพื้นที่นะครับในด้านของสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนเองครอบครัวและชุมชนอย่างยั่งยืนโดยนักเรียนจะมีคุณลักษณะที่เป็นพื้นฐานนะครับในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งนักเรียนก็จะได้เห็น ศักยภาพของตนเองนะครับศักยภาพของชุมชนในการที่จะสร้างโอกาสสร้างอาชีพได้อย่างมั่นคงนะครับและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับโดยรู้จักการประมาณตนรู้จักศักยภาพของตนใช้ชีวิตของ ตนเองบนพื้นฐานของความเป็นจริงอย่างมีเหตุผลนะครับใช้สติปัญญาในการพิจารณาแก้ปัญหาอย่างรอบด้านเพื่อให้เกิดความภูมิคุ้มกันนะครับที่ดีในตนเองนะครับและใช้ชีวิตได้อย่างมีดุลยภาพครับผม
สิ่งที่ได้จากการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในด้านความรู้นะครับ นั่นก็คือการใช้ชีวิตที่ไม่มีความประมาทและรวมถึงการไม่ใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย และก็อยู่ในหลักเหตุและผลนะครับ เมื่อเรามีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตนะครับ เราจะพบกับหนทางแห่งความสุขได้อย่างแน่นอนครับ